PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของการบำบัดด้วยเอนไซม์ทดแทน หรือ ERTs กันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะอิงจากเอกสารด้านวิศวกรรมเภสัชกรรมเป็นหลักเลย จะพาไปดูว่ายาสำคัญสำคัญอย่าง Imiglucerase
ค่ะ ตัวเซเรไซม์
ใช่ครับ แล้วก็ agalsidase beta หรือ Fabrazyme ที่ใช้รักษาโรคกูเชอร์กับแฟบรีเนี่ยเขาผลิตกันยังไงในระดับอุตสาหกรรม
ค่ะ แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้างนะคะ
ครับ เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญของกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลย
อืม
รวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจด้วย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จุดแรกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือยา ERT 2 ตัวหลักเนี่ย ทั้ง Imiglucerase กับ Agalsidase beta
ค่ะ สองตัวนี้ดังมาก
ผลิตโดย Sanofi Genzyme เขาใช้เทคโนโลยี DNA ลูกผสมในเซลล์รังไข่หนูแฮมสเตอร์จีน หรือ CHO cells ที่เราน่าจะพอคุ้นๆชื่อกัน
ใช่ค่ะ คือการเลือกใช้ CHO cell นี่สำคัญมากนะคะ
ครับ ทำไมเหรอครับ
เพราะว่าเซลล์ชนิดนี้เนี่ย เขามีความสามารถพิเศษในการเติมหมู่คาร์โบไฮเดรตหรือที่เรียกว่าไกลโคไซเลชันนะคะ
อ๋อ การเติมคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้จำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ต่อการทำงานความคงตัว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการนำส่งเอนไซม์พวกเนี้ย
ครับ
ไปยังไลโซโซมในเซลล์เป้าหมายของผู้ป่วยผ่านตัวรับเฉพาะที่ชื่อแมนโนส6ฟอสเฟตหรือ M6P อะค่ะ
อ๋อ M6P นี่เหมือนเป็นตัวนำทาง
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นรหัสไปรษณีย์พิเศษ ส่งยาให้ถึงที่หมายในเซลล์ได้ถูกต้องเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนติดป้ายให้ยาไปถูกที่นั่นเอง แล้วภาพรวมกระบวนการผลิตจริง ๆ นี่มันซับซ้อนขนาดไหนครับ พอจะเล่าให้เห็นภาพคร่าวๆได้ไหม
ได้ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ
ครับ
ส่วนแรกเรียกว่า upstream หรือกระบวนการต้นน้ำ
ต้นน้ำ
ค่ะ อันนี้คือการเพาะเลี้ยง CHO cells ที่เราดัดแปลงพันธุกรรมแล้ว
ครับ
ในถังปฏิกรณ์ชีวภาพขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้องควบคุมสภาวะต่างๆ แบบเข้มงวดสุดๆ
ควบคุมอะไรบ้างครับ
ก็พวกอุณหภูมิ ออกซิเจน อาหารเลี้ยงเซลล์คือต้องเป๊ะมากๆ เพื่อให้เซลล์โตดีแล้วก็ผลิตเอนไซม์ออกมาเยอะ
อ๋อ ครับครับ
ๆ พอได้เอนไซม์ในอาหารเลี้ยงเซลล์แล้วก็จะเข้าสู่ส่วนที่ 2 คือ downstream หรือกระบวนการปลายน้ำ
อ่าฮะ downstream นี่คือ
คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ แล้วนำมาทำให้บริสุทธิ์
ทำให้บริสุทธิ์นี่ทำยังไงครับ
ใช้เทคนิคทางโครมาโตกราฟีหลายขั้นตอนเลยค่ะ อย่างพวก Ion Exchange หรือ Affinity Chromatography
อืม
เพื่อดึงเอาเฉพาะเอนไซม์ที่เราต้องการออกมา จากนั้นก็มีขั้นตอนกำจัดไวรัส เตรียมสูตรตำรับ
ครับ
ให้อยู่ในรูปผงแห้งเยือกแข็งหรือ lyophilization นะคะ
อ๋อ ที่เป็นผงๆก่อนผสมยาฉีด
ใช่ค่ะ เพื่อให้เก็บรักษาง่ายขึ้น นานขึ้น แล้วสุดท้ายก็บรรจุ ตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐาน GMP อย่างเข้มงวดมาก
โห ฟังดูก็รู้เลยว่าละเอียดทุกเม็ดจริง ๆ แล้วการขยายสเกลล่ะครับ จากแลบเล็ก ๆ ไปสู่ถังหมักใหญ่ ๆ ในโรงงานหรือ scale up เนี่ย มันยากไหมครับ
ๆ อันนี้เป็นความท้าทายหลักเลยค่ะ
นะครับ
มาก
อืมอืม
ทั้งการผสม การถ่ายเทออกซิเจน หรือการรักษาประสิทธิภาพของขั้นตอนทำให้บริสุทธิ์ พอปริมาณมันเยอะขึ้นมากๆ เนี่ย มันก็ยากขึ้นตามไปด้วย
นึกภาพออกเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องป้องกันการปนเปื้อนในทุกขั้นตอน แถมยังมีเรื่องต้นทุนที่สูงอีก
ครับ
ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้ GMP ที่เข้มงวดมากๆ ค่ะ
แสดงว่าการทำให้คุณภาพมันเหมือนเดิมเป๊ะๆในสเกลที่ใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องใช้ทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิศวกรรมขั้นสูงมาก
แล้วเขามีวิธีรับมือกับความท้าทายพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ๆ ก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะค่ะ อย่างเช่น การใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์หรือ Modeling
ครับ Modeling
ค่ะ เพื่อทำนายแล้วก็ควบคุมกระบวนการได้แม่นยำขึ้น หรือหันมาใช้เทคโนโลยีแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง single use technologies
อ๋อ พวกถุง พวกท่อพลาสติก
ใช่ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อนข้ามรุ่น ลดเวลาทำความสะอาดไปได้เยอะ
น่าสนใจครับ
รวมถึงพวกระบบอัตโนมัติ Automation แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพระหว่างกระบวนการหรือ in process controls ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
พอเราเข้าใจความท้าทายในปัจจุบันแล้ว ก็น่าสนใจที่จะมองไปข้างหน้าบ้างครับ ว่ามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่อาจจะมาเปลี่ยนเกมการผลิต ERTs บ้างครับ
มีหลายอย่างที่น่าจับตาเลยค่ะ อย่างแรกคือ cell free synthesis
Cell free ไม่มีเซลล์
ค่ะ คือการสังเคราะห์โปรตีนโดยใช้แค่ส่วนประกอบสำคัญจากเซลล์ ไม่ต้องเพาะเลี้ยงเซลล์ทั้งเซลล์เลย
โอ้โห เป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้ค่ะ ข้อดีคืออาจจะเร็วกว่า ควบคุมง่ายกว่า ลดเสี่ยงปนเปื้อนจากตัวเซลล์
ฟังดูดีเลยครับ
แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องปริมาณผลผลิตที่อาจจะยังไม่สูงเท่าการใช้เซลล์ แล้วก็การทำ glycosylation ให้ซับซ้อนเหมือนที่เซลล์ทำได้ อันนี้ยังยากอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อีกแนวทางหนึ่งอันนี้เน้นแก้ปัญหาให้ผู้ป่วยโดยตรงเลย คือการพัฒนาเอนไซม์รุ่นใหม่ที่อยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
อันนี้น่าสนใจมากครับ ลดการฉีดยาบ่อย
ใช่ค่ะ เพื่อลดความถี่ในการให้ยามีเทคนิคอย่าง PEGylation คือการเอาโมเลกุล PEG ไปเชื่อมต่อกับเอนไซม์
PEGylation
ค่ะ ให้เอนไซม์มันเหมือนใหญ่ขึ้น หรือพรางตัวจากระบบภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น ก็จะอยู่ในร่างกายนานขึ้น
อืมอืม
หรืออาจจะเชื่อมกับโปรตีนอื่นที่มีอายุยาวในร่างกายอยู่แล้ว
ครับ
การที่ไม่ต้องมารับยาบ่อยๆ เนี่ยคือเปลี่ยนคุณภาพชีวิตผู้ป่วยได้เลยนะคะ
จริงครับ ลดภาระไปได้เยอะเลย แล้วเรื่องการรักษาแบบผสมผสานล่ะครับ มีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ อนาคตอาจจะไม่ใช่แค่ ERTs อย่างเดียวแล้ว
ครับ
แต่อาจจะใช้ร่วมกับวิธีอื่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น ยีนบำบัดหรือ gene therapy
Gene therapy นี่คือแก้ที่ยีนเลย
ใช่ค่ะ ไปแก้ที่ต้นเหตุในระดับยีน ให้เซลล์ผู้ป่วยสร้างเอนไซม์เองได้เลย
โห ถ้าทำได้นี่สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ หรืออาจจะมี chaperone บำบัด chaperone therapy
Chaperone
ค่ะ ใช้โมเลกุลเล็กๆ ไปช่วยประคองเอนไซม์ที่ร่างกายผลิตได้เอง แต่ว่ามันพับตัวผิดปกติ ให้พอทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ ช่วยซ่อมแซมของเดิมที่มีอยู่
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีการบำบัดด้วยการลดสารตั้งต้น หรือ SRT Substrate Reduction Therapy
ลดสารตั้งต้น
ค่ะ คือไปลดการสร้างสารที่จะสะสมในเซลล์ตั้งแต่แรกเลย เป็นการลดภาระของไลโซโซมไปอีกทาง
อ๋อ ลดขยะตั้งแต่ต้นทาง
ใช่ค่ะ วิธีเหล่านี้อาจจะเข้ามาเสริมหรือใช้ร่วมกับ ERTs ในอนาคตได้ค่ะ
สรุปได้ว่าการผลิต ERTs นี่เป็นกระบวนการที่แบบทั้งชีวภาพทั้งวิศวกรรมขั้นสูงจริง ๆ นะครับ ต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่าง CHO cells แล้วก็การควบคุมที่แม่นยำมากๆ
ค่ะ
แม้จะมีความท้าทายอยู่ไม่น้อย แต่ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดภาระให้กับผู้ป่วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แล้วก็การผสมผสานวิธีการรักษาต่างๆ เนี่ยกำลังพาเราไปสู่ยุคของการรักษาโรคทางพันธุกรรมที่มันจำเพาะเจาะจงมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลดีมากๆ ต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในระยะยาวเลยค่ะ
ครับผม ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อสำหรับวันนี้ก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยีล้ำๆอย่างยีนบำบัด หรือ Cell Free Synthesis กำลังพัฒนาไปเร็วมากเลยนะครับ
ค่ะ เร็วมากจริง ๆ
บทบาทของ ERTs แบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันเนี่ย มันจะเปลี่ยนไป หรือว่าจะยังคงสำคัญอยู่อย่างไรบ้าง ในอีกสัก 10 ปีข้างหน้า